แม่น้ำสายหนึ่ง มันจะมีความผูกพันกับวิถีชีวิตและจิตใจของผู้คนได้ลึกซึ้งขนาดไหนกันนะครับสำหรับพี่น้องชาวเชียงรายและคนในภาคเหนือหลายๆท่านนะครับแม่น้ำกกนั้นก็จะเป็นเหมือนอย่างนั้นเลยครับท่านผู้ชมเป็นทั้งเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมและเป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้และยังเป็นดังจิตวิญญาณที่ผูกพันกับวัฒนธรรมและชีวิตของผู้คนมากมายมาอย่างยาวนานแต่ท่านผู้ชมครับจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าวันหนึ่งเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตนั้นกลับกลายเป็นสายน้ำที่อาบไปด้วยยาพิษภาพที่ท่านผู้ชมอาจเคยเห็นผ่านตาทั้งสายน้ำที่ครุ่นคลักผิดปกติอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนหรือภาพของปลาที่ลอยตายมีแผลพุพองตุ่มน่ากลัวมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นนะครับแต่มันคือวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับแม่น้ำกกในทุกวันนี้น้ำที่เคยใสสะอาดบัดนี้กลับมีผลตรวจยืนยันนะครับว่าปนเปื้อนสารโลหะหนักอันตรายอย่างสารหนูและตะกั่วในปริมาณที่สูงเกินกว่าค่ามาตรฐานความปลอดภัยไปมากปลาที่เคยอุดมสมบูรณ์นั้นกลับมาตายด้วยโรคระบาดที่แปลกประหลาดจนชาวประมงนั้นไม่สามารถจับมาขายได้อีกต่อไปแล้วแค่คิดตามก็รู้สึกหดหู่แล้วใช่ไหมครับคำถามสำคัญที่มันดังก้องอยู่ในใจของใครหลายๆคนในพื้นที่และพวกเราก็คือวิกฤตการณ์ครั้งนี้ครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรใครคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นและที่สำคัญที่สุดอนาคตของพวกเราทุกคนที่ผูกพันอยู่กับสายน้ำแห่งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปในคลิปนี้ครับผมจะพาทุกท่านครับร่วมเดินทางไปสำรวจแล้วก็ค้นหาคำตอบสำหรับวิกฤตการณ์ครั้งนี้ด้วยกันนะครับแน่นอนครับท่านผู้ชมหลังจากที่เรารับได้เห็นภาพรวมของวิกฤตการณ์ที่มันน่ากังวลในปัจจุบันนี้แล้วเพื่อที่เราครับจะได้เข้าใจขนาดของความสูญเสียได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นผมอยากจะขอพาทุกท่านครับย้อนเวลากลับไปสักนิดนะครับเราจะไปดูกันครับว่าแม่น้ำกกในความทรงจำนั้นมันจะมีความสวยงามมากมายขนาดไหนก่อนที่ฝันร้ายครั้งนี้ครับมันจะเข้ามาเยือนสำหรับคนเชียงรายแล้วนะครับแม่น้ำกกนั้นไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ทางภูมิศาสตร์บนแผนที่แต่เป็นศูนย์กลางของชีวิตและเป็นดังจิตวิญญาณของพวกเขาอย่างแท้จริงประเพณีหลายอย่างวิถีชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายล้วนแล้วแต่ผูกพันกับสายน้ำแห่งนี้อย่างแนบแน่นเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับในเชิงเศรษฐกิจแม่น้ำกกนั้นก็คือเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงทั้งเมืองอย่างไม่มีเงื่อนไขท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าน้ำประปาที่เราใช้กินดื่มกันในตัวเมืองเชียงรายนั่นเองมันก็มีแหล่งน้ำดิบหลักมาจากแม่น้ำกกสายนี้โดยการประปาส่วนภูมิภาคไม่เพียงเท่านั้นนะครับพื้นที่เกษตรกรรมอันกว้างใหญ่ไพศาลกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน ไร่บริเวณสองฟากฝั่งแม่น้ำก็ได้อาศัยน้ำจากแม่กกนี่แหละครับในการหล่อเลี้ยงพืชผลให้งอกงามภาพในอดีตที่เรานั้นยังคงจำกันได้ดีคือความคึกคักของชาวประมงพื้นบ้านที่ออกหาปลาและมันก็นำมาซึ่งรายได้และอาหารให้กับครอบครัวตลาดปลานี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับมีชีวิตชีวามากนอกจากนี้แล้ว แม่น้ำกกนั้นยังเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับชุมชนมหาศาล ทั้งกิจกรรมล่องเรือชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม หรือร้านอาหารริมน้ำที่นักท่องเที่ยวไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจกัน และมันก็คือภาพของอดีตที่เคยรุ่งโรจน์นั่นเองครับ ทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะเริ่มคิดแล้วนะครับว่าแม่น้ำที่ถูกใช้งานหนักหนาขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะต้องมีปัญหา มีมลพิษอยู่บ้างเป็นธรรมดาใช่ไหมครับคำตอบก็คือใช่แล้วครับแต่เป็นมลพิษในรูปแบบที่แตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมครับมาดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นสำคัญกันนะครับ จากข้อมูลคุณภาพน้ำที่ถูกเก็บรวบรวมมาอย่างต่อเนื่องในอดีตระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าปัญหาหลักของแม่น้ำกกในตอนนั้นคือมลพิษอินทรีย์ครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นการปนเปื้อนที่มาจากน้ำทิ้งของชุมชน หรือการเกษตรเสียส่วนใหญ่ โดยมีดัชนีวัดเป็นพวกแบคทีเรียกลุ่มโคลิฟอร์ม ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไปในแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองนั่นเองครับ โดยเฉพาะแม่น้ำคงคา แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ และผมอยากจะให้ท่านผู้ชมครับจำตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะครับท่านผู้ชม นั่นก็คือในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานี่เองครับ การปนเปื้อนของโลหะหนักอันตราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารหนู มันก็อยู่ในระดับที่ปลอดภัยและเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำมาโดยตลอด ค่าเฉลี่ยของสารหนูในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นมันต่ำกว่าค่ามาตรฐานความปลอดภัยอย่างมากเลยทีเดียวครับ ข้อมูลในอดีตชิ้นนี้นะครับ มันคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มัดตัวได้อย่างดีที่สุด นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งบอกว่าหายนะที่เรากำลังเผชิญอยู่ในทุกวันนี้ครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเก่าที่ค่อยๆเสื่อมโทรมสะสมมานานหลายปีนะครับ แต่เป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันและรุนแรงในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เองครับ หลังจากที่เรารับได้เห็นภาพของแม่น้ำกกที่เคยอุดมสมบูรณ์ไปในอดีตกันแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันครับว่าจุดเปลี่ยนแห่งหายนะที่ทำให้ทุกอย่างนั้นมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ มันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่และอย่างไรครับ จุดเปลี่ยนผันที่ฉับพลันและรุนแรงที่สุดนั้นมันเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ ในช่วงเวลานั้นเองครับที่เริ่มมีรายงานข่าวเกี่ยวกับการเปิดหน้าดิน เพื่อทำเหมืองแร่ทองคำในพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำกก ซึ่งมันอยู่ในเขตรัฐฉานของประเทศเมียนมาครับ และเวลาที่ไล่เลี่ยกันอย่างน่าประหลาดใจ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำก็เริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติที่น่ากังวลในแม่น้ำกก ที่มันเคยใสสะอาดครับ มันก็เริ่มขุ่นแล้วก็มีสีแปลกที่มันเปลี่ยนไป อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยทีเดียวครับ ความกังวลใจของพี่น้องประชาชนก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนั้นเองครับ เป็นวันที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่ง หรือสคพหนึ่งได้ออกมาประกาศผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำซึ่งมันก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับและสิ่งที่ตรวจพบก็คือสารหนูและสารตะกั่วในปริมาณที่เกินค่ามาตรฐานความปลอดภัยในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับเอาล่ะครับท่านผู้ชมต่อจากนี้ไปครับมันคือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตกตะลึง ซึ่งมันจะแสดงให้เห็นนะครับว่าสถานการณ์มันเลวร้ายลงอย่างรวดเร็วแค่ไหนครับในการตรวจวัดครั้งที่สามในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเองครับผลปรากฏว่าจากจุดตรวจวัดทั้งหมดสิบห้าจุดในแม่น้ำกกเราก็ได้พบกับสารหนูเกินค่ามาตรฐานไปแล้วถึงสิบเอ็ดจุดครับและจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือบริเวณชายแดนไทยเมียนมารหัสสถานี เค เค ศูนย์ หนึ่ง ครับซึ่งจะเป็นจุดที่แม่น้ำน่ะไหลเข้าสู่ประเทศไทยพอดิบพอดีเลยแล้วตรงนั้นน่ะมันมีการพบค่าสารหนูสูงถึง ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับไม่น้อยนะครับท่านผู้ชมมันสูงกว่าค่ามาตรฐานความปลอดภัยถึงสามเท่าเลยทีเดียวครับแต่ท่านผู้ชมครับนั่นมันยังไม่ใช่จุดที่เลวร้ายที่สุดนะครับปลายเดือนพฤษภาคมน่ะในการตรวจวัดครั้งที่สี่ครับสถานการณ์นั้นมันได้ทวีความรุนแรงขึ้นไปถึงขีดสุดผลการตรวจสอบในครั้งนั้นครับก็พบว่าทุกจุดตรวจวัดนะครับย้ำเลยนะครับว่าทั้งสิบห้าจุดในแม่น้ำกกนั้นมีปริมาณสารหนูเกินค่ามาตรฐานความปลอดภัยทั้งหมดแล้วโอ้โหนี่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดแล้วนะครับและที่น่ากังวลไปยิ่งกว่านั้นก็คือภัยคุกคามในสายน้ำนั้นมันไม่ได้มีเพียงแค่สารหนูเท่านั้นครับท่านผู้ชมแต่มันคือส่วนผสมของสารพิษเพราะว่าผลการวิเคราะห์ตะกอนดินยังเผยเห็นถึงการปนเปื้อนของโลหะหนักอันตรายชนิดอื่นๆอีกหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นตะกั่วนิกเกิลทองแดงแล้วก็โครเมียมการที่โลหะหนักเหล่านี้ครับมันไปสะสมอยู่ในตะกอนดินที่อยู่ใต้ท้องน้ำน่ะมันก็ได้สร้างสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ครับเรียกกันว่าอ่างเก็บกักสารพิษขึ้นมานั่นเองครับท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยเวลาที่มันไปตกอยู่ในตะกอนดินเหล่านี้นะครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับฟองน้ำพิษที่จะคอยดูดซับแล้วก็เก็บสารพิษเอาไว้ครับแล้วมันก็จะค่อยๆปล่อยสารพิษเหล่านั้นนะกลับคืนสู่มวลน้ำอย่างช้าๆและต่อเนื่องไปอีกนานหลายปีเลยแหมพูดง่ายๆนะครับก็คือต่อให้แหล่งกำเนิดมลพิษต้นน้ำน่ะพวกเขาจะหยุดปล่อยสารพิษไปแล้วในวันนี้ตอนนี้เลยก็ตามครับแต่ว่าตะกอนดินเหล่านี้มันก็จะยังคายพิษออกมาหล่อเลี้ยงแม่น้ำกกต่อไปอีกนานแสนนานนั่นเองครับและจากข้อมูลทั้งหมดเองครับท่านผู้ชมมันก็ทำให้เราครับสรุปได้เลยครับว่านี่น่ะมันไม่ใช่ปัญหาของลุ่มน้ำกกอีกต่อไปแล้วครับเพราะว่าผลการตรวจวัดนั้นมันยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าการปนเปื้อนมันได้แพร่กระจายไปยังแม่น้ำสายอื่นๆซึ่งเป็นแม่น้ำพรมแดนอีกสายหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับและที่น่ากังวลใจที่สุดนะครับคือมลพิษทั้งหมดนี้เนี่ยมันได้ไหลลงสู่แม่น้ำโขงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับการค้นพบครั้งนี้เองมันก็ได้ยกระดับปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในประเทศให้กลายเป็นวิกฤตระดับนานาชาติอย่างเต็มรูปแบบไปแล้วครับซึ่งมันก็อาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปเลยนะครับไปยังประเทศอื่นๆครับที่อยู่ท้ายน้ำอย่างกัมพูชาแล้วก็เวียดนามอีกด้วยครับหลังจากที่เราครับได้เห็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันการปนเปื้อนและได้เห็นว่าวิกฤตการณ์ครั้งนี้ครับมันได้ลุกลามไปจนถึงแม่น้ำโขงแล้วคำถามสำคัญที่สุดที่พวกเราทุกคนอยากรู้ก็คือแล้วไอ้ต้นตอของสารพิษทั้งหมดนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่และใครครับคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อหายนะที่มันเกิดขึ้นกับสายน้ำของเรานี้ท่านผู้ชมครับข้อมูลจากหลายแหล่งครับไม่ว่าจะเป็นรายงานข่าวเชิงสืบสวนบทวิเคราะห์ของนักวิชาการหรือแม้แต่คำให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยเองต่างก็ชี้เป้าไปในทิศทางเดียวกันเลยครับผู้ต้องสงสัยหลักของวิกฤตการณ์ครั้งนี้ก็คือกิจการเหมืองแร่ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ ในพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำกกและแม่น้ำสายในเขตรัฐฉานของประเทศเมียนมาเองครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองยอนและเมืองกงซึ่งพื้นที่เหล่านี้ครับอยู่ห่างจากชายแดนประเทศไทยของเราไปเพียงแค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับรายงานนะครับก็ระบุชัดเจนครับว่ามีเหมืองอยู่สองประเภทหลักๆที่กำลังดำเนินการอย่างหนักหน่วงในบริเวณนั้นครับก็คือเหมืองทองคำและที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลยครับก็คือเหมืองแร่หายากหรือที่ภาษาอังกฤษครับเรียกกันว่าแร่ earth element นะครับซึ่งทั้งสองประเภทนี้น่ะมันขึ้นชื่อในเรื่องของสารเคมีอันตรายและการปลดปล่อยโลหะหนักสู่สิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนั่นเองครับแล้วเหมืองเหล่านี้น่ะมันก็ได้ปล่อยสารพิษออกมาได้อย่างไรนะครับผมเองจะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพง่ายๆนะครับกระบวนการแรกเลยก็คือการขุดครับจากภาพถ่ายดาวเทียมเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าการทำเหมืองแบบเปิดหน้าดินขนาดมหึมาซึ่งแค่การขุดเปิดหน้าดินขึ้นมาเฉยๆเนี่ยนะครับดินและหินที่มันขุดขึ้นมามันก็จะมีโลหะหนักอย่างพวกสารหนูแล้วก็สารพิษอื่นๆปะปนอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเองครับแล้วพอกรองทิ้งไว้กลางแจ้งเมื่อฝนตกลงมาครับมันก็จะชะล้างสารพิษเหล่านั้นลงสู่แม่น้ำโดยตรงขั้นตอนที่สองที่อันตรายยิ่งกว่านั้นก็คือการสกัดแร่ครับมีการสันนิษฐานครับว่าพวกเขาใช้กระบวนการอยู่สองรูปแบบหลักๆเลยก็คือการใช้สารประหลอดในการดักจับทองคำและอีกวิธีการที่ร้ายกาจไม่แพ้กันเลยครับก็คือการใช้สารละลายไซยาไนด์ในการสกัดทองคำที่มีขนาดเล็กมากๆซึ่งกากแร่ที่เหลือจากกระบวนการนี้ครับมันจะเต็มไปด้วยพิษร้ายแรงโดยปกติแล้วนะครับท่านผู้ชมในการทำเหมืองที่ได้มาตรฐานสากลกากแร่ที่มีพิษร้ายแรงเหล่านี้จะต้องถูกนำไปเก็บไว้ในบ่อกักเก็บกากแร่ซึ่งมันต้องออกแบบมาเป็นอย่างดีมีการปูด้วยวัสดุกันซึมเพื่อป้องกันการรั่วไหลลงสู่สิ่งแวดล้อมอย่างรัดกุมแต่สิ่งที่น่าตกใจและเป็นจุดที่บกพร่องร้ายแรงที่สุดก็คือหลักฐานจากภาพถ่ายดาวเทียมครับก็ชี้เห็นว่าเหมืองต้นตอของปัญหานั้นครับไม่มีบ่อกักเก็บกากแร่ที่ได้มาตรฐานอยู่เลยครับท่านผู้ชมครับนี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุหรือความประมาทเลินเล่อนะครับแต่มันคือโมเดลธุรกิจที่จงใจลดต้นทุนอย่างมหาศาลโดยผลักดันภาระด้านสิ่งแวดล้อมทั้งหมดมาให้ประเทศไทยของเราเป็นผู้รับเคราะห์อย่างเต็มๆเลยครับและเมื่อเราพยายามจะหาทางแก้ไขปัญหานี้ครับมันก็จะไปเจอกับกำแพงขนาดใหญ่ที่เรียกกันครับว่าความซับซ้อนทางภูมิศาสตร์ครับปัญหานี้น่ะมันไม่ได้มีแค่ไทยกับเมียนมาแต่จากบทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญนั้นนะครับมันก็จะมีผู้เล่นที่เกี่ยวข้องอยู่ถึงสี่ฝ่ายหลักๆด้วยกันครับฝ่ายแรกก็คือรัฐบาลไทยของเรานี่นะครับที่เป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงและเต็มๆฝ่ายที่สองก็คือรัฐบาลกลางเมียนมาครับแม้จะเป็นเจ้าของอธิปไตยบนพื้นที่นั้นตามกฎหมายก็ตามครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วรัฐบาลกลางนั้นไม่มีอำนาจควบคุมพื้นที่ดังกล่าวได้อย่างเบ็ดเสร็จซะอย่างนั้นครับฝ่ายที่สามครับซึ่งอาจจะเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ตัวจริงในพื้นที่นั้นก็เป็นไปได้ครับซึ่งก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธครับมีรายงานนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มอย่างกองทัพสหรัฐวาหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ซึ่งพวกนี้ครับเขาก็จะบริหารแล้วก็จัดการพื้นที่และกิจกรรมทางเศรษฐกิจของพวกเขาเองนั่นนะครับ และผู้เล่นฝ่ายสุดท้ายครับที่มีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือกลุ่มทุนจากประเทศจีนที่เข้าไปเป็นผู้ลงทุนและประกอบการเหมืองเหล่านี้นี่เองครับแม้พอเห็นแบบนี้แล้วท่านผู้ชมนั้นคงจะเข้าใจนะครับว่าด้วยโครงสร้างผู้เล่นสี่ฝ่ายที่มันซับซ้อนและทับซ้อนกันอยู่แบบนี้เนี่ยการจะเจรจาระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเมียนมาเพียงสองฝ่ายตามรูปแบบปกติมันก็จึงแทบจะแบบไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เลยครับหลังจากที่เราครับได้สืบสาวราวเรื่องไปจนถึงการได้เห็นโครงการเจ้าปัญหาที่มันซับซ้อนในระดับนานาชาติแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยผมอยากจะพาท่านผู้ชมครับกลับมาดูปลายทางกันบ้างครับกลับมาดูที่บาดแผลที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับผืนดินสายน้ำและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือพี่น้องประชาชนผู้ที่ต้องมารับผลกระทบนี้ไปเต็มๆครับผลกระทบแรกที่เราได้เห็นชัดเจนที่สุดแล้วก็น่าสลดใจที่สุดก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตในแม่น้ำครับมีรายงานแล้วก็หลักฐานเป็นภาพถ่ายจำนวนมากเลยครับที่แสดงเห็นว่าปลาในแม่น้ำกกนั้นมีอาการป่วยที่รุนแรงมีแผลเปลือยพุกพองเป็นหนองมีตุ่มเนื้องอกขึ้นตามลำตัวอย่างน่าเวทนาในช่วงแรกๆนะครับทางการเองก็ระบุนะครับว่ารอยโรคเหล่านี้น่ะมันเกิดจากการติดเชื้อปรสิตแล้วก็แบคทีเรียที่ฉวยโอกาสซึ่งมันก็เป็นความจริงครับแต่ท่านผู้ชมครับงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์จำนวนมากครับกลับยืนยันตรงกันครับว่านั่นน่ะมันเป็นเพียงแค่ความจริงครึ่งเดียวเท่านั้นครับความจริงที่มันลึกลงไปยิ่งกว่านั้นอีกนะครับก็คือไอสารหนูนี่แหละครับที่มันเปลี่ยนปลาพวกนี้น่ะให้เป็นปลาซอมบี้มันคือตัวการสำคัญครับที่เข้าไปทำลายแล้วก็กดระบบภูมิคุ้มกันของปลาจนอ่อนแอลงอย่างรุนแรงครับและพอภูมิคุ้มกันของปลามันพังลงไปใช่ไหมครับมันก็จะเหมือนกับเป็นการเปิดประตูต้อนรับเชื้อโรคครับเป็นการเปิดช่องให้ปรสิตแล้วก็แบคทีเรียที่ว่านั่นนะครับเข้าไปรุมทำร้ายปลาได้อย่างง่ายดายดังนั้นครับการบอกว่าปลาป่วยเพราะติดเชื้อโดยไม่พูดถึงต้นตอที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของมันพังอ่ะมันจึงเปรียบเสมือนเป็นการสื่อสารความจริงเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเองครับเรียกได้ว่าเอาให้คนสบายใจก่อนแล้วกันนะนะและที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือแม้แต่ในปลาที่มองจากภายนอกนะครับดูว่ามันแข็งแรงดีก็ตามครับเมื่อนำไปตรวจในห้องปฏิบัติการก็ยังพบการสะสมของสารหนูในเนื้อเยื่อแล้วท่านผู้ชมนี่น่ะมันคือหลักฐานที่ยืนยันนะครับว่าสารพิษน่ะมันได้เดินทางเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารของเราไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับและเมื่อระบบนิเวศพังทลายลงไปเศรษฐกิจท้องถิ่นโดยเฉพาะกับคนที่ต้องหากินกับแม่น้ำมันก็ล่มสลายตามมาเป็นผลกระทบลูกโซ่เลยทีเดียวครับชาวประมงที่เคยมีรายได้เป็นกอบเป็นกำตอนนี้นะกลับขายปลาไม่ได้เลยเพราะไม่มีใครกล้าซื้อปลาตลาดปลาที่คึกคักก็ซบเซาลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชผักริมน้ำก็ต่างกังวลใจว่าผลผลิตของพวกเขาเนี่ยมันจะปนเปื้อนขายไม่ได้ซึ่งมันปนเปื้อนแน่ๆครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงครับรากมันต้องดูดสารหนูไปอยู่แล้วในพืชนะนะความเสียหายในวงกว้างครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวมลพิษโดยตรงเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นจากความกลัวของผู้คนซึ่งไอ้ความกลัวตรงนี้นะครับมันแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วแล้วก็กว้างขวางยิ่งกว่าตัวสารพิษในแม่น้ำอีกครับและประเด็นสุดท้ายที่ผมนั้นอยากจะเน้นย้ำและถือว่า สำคัญที่สุดนั้นก็คือภัยคุกคามโดยตรงนะครับต่อสุขภาพของมนุษย์ท่านผู้ชมครับการที่เราครับยังไม่เห็นผู้คนล้มป่วยเป็นจำนวนมากในทุกวันนี้ครับมันไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัยนะครับนี่คือความเข้าใจที่ผิดและอันตรายอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าอันตรายที่แท้จริงครับของสารหนูน่ะมันคือผลกระทบแบบเรื้อรังครับมันคือภัยเงียบที่จะค่อยๆสะสมในร่างกายของเราอย่างช้าๆช้าๆครับผ่านการกินน้ำแล้วก็อาหารที่มันปนเปื้อนและอาจจะใช้เวลาหลายปีหรืออาจจะนับสิบปีกว่าที่มันจะแสดงอาการออกมาแล้วไอ้โรคที่ทางการแพทย์พวกเขายืนยันนะครับว่ามันเชื่อมโยงกับการรับสารหนูเรื้อรังนั้นน่ะมันก็มีแต่โรคร้ายแรงทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยโรคที่ผิวหนังมะเร็งผิวหนังนะครับมะเร็งกระเพาะปัสสาวะโรคหลอดเลือดหัวใจและที่น่ากลัวมากที่สุดเลยก็คือโรคหลอดเลือดส่วนปลายตีบรุนแรงหรือที่เรียกกันว่าไข้ดำหรือว่า Blackfoot Disease นะครับดังนั้นครับการรอให้มีผู้ป่วยปรากฏขึ้นมาแล้วค่อยลงมือแก้ไขนั้นมันจึงถือเป็นความผิดพลาดในการประเมินความเสี่ยงด้านสาธารณสุขอย่างร้ายแรงที่สุดนะครับหลังจากที่เรารับได้เดินทางผ่านความเจ็บปวดแล้วก็ความน่ากังวลมาด้วยกันในเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนะครับหลายๆท่านนั้นอาจจะรู้สึกหดหู่สิ้นหวังและอาจจะเกิดคำถามในใจว่าปัญหาที่มันใหญ่และซับซ้อนขนาดนี้น่ะเรามีทางแก้ไขได้จริงๆหรอผมก็อยากจะบอกนะครับว่าทุกวิกฤตครับมันก็ยังคงมีทางออกและความหวังซ่อนอยู่เสมอครับคำถามที่สำคัญก็คือเราจะสู้เพื่อแม่น้ำกกของเราได้อย่างไรที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นการตอบสนองของภาครัฐซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการดำเนินการในลักษณะการตั้งรับแล้วก็มุ่งเน้นการจัดการกับปัญหาภายในประเทศเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความถี่ในการตรวจคุณภาพน้ำการออกประกาศเตือนภัยให้กับประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้น้ำหรือการแต่งตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อดูแลปัญหาในระดับชาติซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำแหละครับแต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับที่เราต้องชื่นชมและจับตามองอย่างยิ่งก็คือการขับเคลื่อนเชิงรุกของเครือข่ายภาคประชาสังคมแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับพวกเขาลุกขึ้นมาทำหน้าที่เหมือนกับเป็นนักทางการทูตภาคประชาชนเลยครับที่วิเคราะห์ปัญหาได้อย่างเฉียบแหลมและส่งเสียงออกมาได้อย่างกล้าหาญข้อร้องเรียนของพวกเขานะครับมันชัดเจนและตรงไปตรงมามากครับมันคือการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอและผลักดันให้เกิดการเจรจาสี่ฝ่ายที่ประกอบไปด้วยรัฐบาลไทยรัฐบาลกลางเมียนมากลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่ควบคุมพื้นที่และกลุ่มทุนจีนที่เป็นผู้ลงทุนประกอบการเหมืองจากรายงานการวิเคราะห์สถานการณ์ที่มันครอบคลุมทุกมิติครับมันก็ได้มีการเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหายุทธศาสตร์เอาไว้นะครับซึ่งผมจะขอสรุปให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเป็นระยะระยะนะครับในระยะเร่งด่วนนะครับระยะสั้นสิ่งที่ต้องทำทันทีเลยก็คือการสร้างความปลอดภัยกับประชาชนครับต้องจัดหาน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัยให้มันทั่วถึงต้องมีแผนการเยียวยาความเสียหายทางเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรมและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือสื่อสารข้อมูลความเสี่ยงที่ถูกต้องชัดเจนและเข้าใจง่ายให้กับประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับในระยะกลางครับเราก็ต้องยกระดับการต่อสู้ผลักดันให้ปัญหานี้นะมันเป็นวาระแห่งชาติครับต้องเดินหน้าการทูตสี่ฝ่ายที่เราพูดกันไปเนี่ยนะครับอย่างจริงจังเลยในทุกช่องทางแล้วก็ต้องสร้างแนวร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำโขงเพื่อสร้างแรงกดดันให้พวกผู้ประกอบธุรกิจครับให้มันคิดได้หน่อยครับว่ามันกำลังทำอะไรลงไป และในระยะยาวครับเมื่อควบคุมต้นตอได้แล้วก็ต้องมองให้ไปถึงการฟื้นฟูด้วยครับมันก็ต้องมีแผนมีแม่บทในการฟื้นฟูระบบนิเวศของแม่น้ำกกให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องผลักดันให้เกิดกฎหมายนะครับว่าด้วยมลพิษข้ามพรมแดนที่มีผลบังคับใช้จริงในระดับภูมิภาคเพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมแบบนี้ครับมันเกิดขึ้นซ้ำรอยที่ไหนอีกท่านผู้ชมครับมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าวิกฤตการครั้งนี้เนี่ยมันใหญ่เกินกว่าที่รัฐบาลหรือว่าคนใดคนหนึ่งนั้นจะเข้าไปแก้ไขได้โดยลำพังต่อให้ซูเปอร์แมนก็ทำไม่ได้ครับแต่ผมเชื่อเสมอนะครับว่าพลังของพวกเราทุกคนน่ะถ้าเกิดว่ามันรวมตัวกันแล้วสามัคคีกันจริงๆนะครับมันต้องสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอนครับแล้วเราครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งนั้นจะทำอะไรได้บ้างอย่างแรกที่ง่ายที่สุดนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ครับและเรื่องราวของแม่น้ำกกให้มันไปไกลที่สุดเลยครับเพื่อที่จะได้สร้างการรับรู้ในวงกว้างและไม่ปล่อยให้เรื่องนี้นะมันเงียบไปกับกาลเวลาครับอย่างที่สองก็คือติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณครับจากแหล่งข่าวสารที่เชื่อถือได้และจากกลุ่มภาคประชาสังคมที่ทำงานกันอย่างแข็งขันในพื้นที่เพื่อให้เรารับเข้าใจสถานการณ์และไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลที่มันบิดเบือนและอย่างที่สามครับสำคัญมากๆเลยคือการร่วมส่งเสียงครับร่วมกันลงชื่อสนับสนุนเรียกร้องภาคประชาสังคมให้ช่องทางต่างๆเพื่อแสดงพลังแล้วก็สร้างแรงกดดันให้กับผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจหันมาแก้ปัญหาต้นตออย่างแท้จริงนั่นเองครับแม่น้ำกกของเราเองครับรอคอยความช่วยเหลือจากพวกเราทุกคนอยู่นะครับอย่าปล่อยให้สายน้ำแห่งชีวิตต้องตายไปต่อหน้าต่อตาของเรามาร่วมทวงคืนลมหายใจให้กับแม่น้ำกกก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมเองเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวเหล่านี้มาด้วยกันจนถึงตอนนี้เลยครับคิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ต้องขอสมปรารถนานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ